ทักษะเฉพาะสำหรับเด็กที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกายหรือการเคลื่อนไหว เรื่องการฝึกเดินไปทางด้านหน้าด้วยตนเองโดยใช้อุปกรณ์
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพัชญณัญ ภัทรพนาสกุล หรือเรียกสั้นๆว่าครูฟิน เป็นคุณครูกายภาพบำบัดจากศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ วันนี้ครูฟินก็จะมาสอนในส่วนของทักษะจำเป็นเฉพาะสำหรับเด็กที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกายหรือการเคลื่อนไหว ในเรื่องของการฝึกเดินไปทางด้านหน้า โดยใช้ walker ค่ะ โดยเด็กที่จะนำมาฝึกได้นั้น จะต้องเป็นเด็กที่พอที่จะมีกำลังกล้ามเนื้อขาพอสมควร และก็ไม่มีข้อที่ยึดติดจนเกินไป จนเป็นอุปสรรคสำหรับการฝึกเดินค่ะ มาที่อุปกรณ์ในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ walker ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองเนี่ยไม่มี walker ก็สามารถใช้รถเข็นหัดเดินของเด็กได้ หรือว่าจะเป็นสื่อที่ผลิตขึ้นมาเหมือนที่ครูฟินผลิต นั่นก็คือล้อเลื่อนฝึกเดิน แต่ถ้าเกิดว่าใช้รถเข็นหัดเดินเนี่ยก็จะต้องนำตัวพยุงออกนะคะ เพราะว่าตัวพยุงเนี่ยจะทำให้น้องๆเนี่ยไม่สามารถพัฒนากล้ามเนื้อขาหรือกล้ามเนื้อส่วนล่างเนี่ยได้เท่าที่ควรค่ะ การผลิตล้อเลื่อนฝึกเดินนั้น ก็มีวิธีการผลิตที่ไม่ยากเลยนะคะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าจะมีอุปกรณ์และขั้นตอนการผลิตอย่างไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
วิธีการผลิตล้อเลื่อนฝึกเดิน โดยอุปกรณ์ที่ใช้ในการผลิตนั้น จะเป็นท่อขนาด 6 หุน หรือ 3/4 นิ้ว ประกอบด้วย ท่อตรง ข้อต่องอ 90 องศา ข้อต่อ 3 ทาง ข้อต่อ 4 ทาง และล้อค่ะ ขั้นตอนการทำมีดังนี้ 1. นำท่อตรงขนาด 6 หุนมาตัดออกเป็น 9 ชิ้นเท่าๆกัน และอีก 4 ชิ้น ตัดตามความสูงของนักเรียน โดยวัดจากพื้นถึงแขนท่อนล่างส่วนที่เป็นข้อมือ 2. ประกอบอุปกรณ์ทั้งหมดเข้าด้วยกัน และ 3. ประกอบล้อเข้าไป เป็นอันเสร็จสมบูรณ์ค่ะ เมื่อรู้วิธีทำแล้ว เราก็ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ
เอาละค่ะ เมื่อเรามีอุปกรณ์ที่พร้อมฝึกแล้ว เราก็เข้าสู่เนื้อหาในวันนี้กันได้เลย แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาในวันนี้นั้นครูฟินก็มี 3 คำสั้นๆ ที่เป็นหัวข้อที่จะฝึกกันในวันนี้ นั่นคือคำว่า ยืด แข็ง เดิน สงสัยไหมคะคำว่ายืดแข็งเดินเนี่ยมันมาจากอะไรบ้าง ตามครูฟินไปหาคำตอบกันเลยค่ะ ไปกันเลย
โดยคำแรกนั้นคือคำว่ายืด มาจากยืดกล้ามเนื้อน่อง เป็นขั้นตอนแรกของการเตรียมความพร้อมเพื่อจะฝึกเดิน โดยประโยชน์ของการยืดกล้ามเนื้อนั้นคือ เพิ่มความยืดหยุ่นให้กล้ามเนื้อ เตรียมความพร้อมสำหรับการเดิน และลดอาการเกร็งที่ข้อเท้าค่ะ การยืดมีขั้นตอนดังนี้ 1. นำผ้าขนหนูเกี่ยวบริเวณปลายเท้า จากนั้นให้ออกแรงดึงผ้าขนหนูเข้าหาตัว ควรระวังไม่ให้น้องงอเข่าระหว่างทำการยืด นับ 1-15 ครั้งและสลับข้าง ระวังไม่ให้น้องโน้มตัวไปข้างหน้าหรือเอนหลังจนเกินไปด้วยค่ะ อีกท่าคือใช้ฝ่ามือของผู้ปกครองในการจับบริเวณฝ่าเท้าของน้อง ดันเข้าหาตัวน้อง นับ 1-15 เช่นกัน ระวังอย่าให้เข่าน้องงอในขณะที่ทำการยืดนะคะ คำต่อมาคือคำว่าแข็ง มาจากสร้างความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อข้อสะโพก ท่าที่ครูฟินนำมาฝึกในวันนี้คือท่าสะพาน โดยประโยชน์ของท่าสะพานนั้นจะมีคือ เพิ่มความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อสะโพก และเตรียมความพร้อมสำหรับการเดินค่ะ ขั้นตอนของการทำท่าสะพานคือ 1. ชันเข่าของน้องทั้งสองข้างขึ้น จากนั้นให้น้องออกแรงยกก้นขึ้น ระยะแรกอาจจะต้องช่วยน้องยกนะคะ เพื่อให้น้องเกิดการเรียนรู้การเคลื่อนไหว ทำทั้งหมด 10 ครั้งติดต่อกัน และทำ 3 รอบค่ะ คำสุดท้ายคือคำว่าเดิน มาจากฝึกเดินโดยใช้อุปกรณ์ โดยประโยชน์ของการฝึกเดินโดยใช้อุปกรณ์นั้นคือทำให้การฝึกเดินมีความมั่นคง และทำให้เกิดการเรียนรู้การก้าวเดินค่ะ ขั้นตอนการฝึกเดินคือ ให้น้องยืนในอุปกรณ์ ยืนถ่ายเทน้ำหนักไปในทิศทางต่างๆ โดยการเอื้อมมือแตะมือครู จากนั้นเราก็มาฝึกเดินกัน โดยเราจะกระตุ้นที่ข้อเท้าในช่วงแรก การฝึกเดินอาจจะมีอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆประกอบการฝึก เช่นการเดินตามรอยเท้าค่ะ การที่จะดูว่าน้องมีพัฒนาการที่ดีขึ้นหรือเปล่า สามารถดูได้จาก 1. น้องสามารถเดินได้ไกลขึ้น 2. น้องสามารถเดินได้เร็วขึ้น และใน 10 ครั้ง น้องจะต้องทำได้มากกว่า 7 ครั้งขึ้นไปค่ะ เราควรจะมีสิ่งเสริมแรงเพื่อเป็นกำลังใจเช่น ของเล่น ขนม สติกเกอร์ คำชมเชยให้กับน้องๆ หลังการฝึกด้วยนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะ ได้คำตอบกันหรือยังสำหรับ 3 คำที่ครูฟินให้ไปในตอนแรกคำตอบก็ง่ายมากเลยใช่ไหมล่ะคะ ครูฟินก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองที่กำลังเริ่มฝึกน้องเดินการฝึกที่ดีจะส่งผลให้น้องๆมีพัฒนาการที่ดีขึ้นครูฟินก็ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับคุณพ่อคุณแม่และผู้ปกครองนะคะ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันครูฟินก็ขอย้ำ3คำที่ครูฟินให้ไป นั่นคือคำว่า ยืดแข็งเดินนำไปฝึกเดินให้กับน้องๆกันนะคะ แล้วพบกับครูฟินได้ใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ